ก็นานๆได้ออกกำลังนะครับผม <laughs> จะออกจะหอบๆสักหน่อยหนึ่ง ไม่ค่อยได้ตอกทอยเลยแล้วครับผมตั้งแต่ โอ้โหกลางปีมาเลยนะครับผมกลางปีที่แล้วนะครับ อ่าสวัสดีรังที่สองครับผมรังแรกพลาดไปนะครับผม มีคนเขาไม่ให้ตีนะครับ ก็ไม่เอานะครับผมวันนี้น้องก็พามาอีกรังหนึ่งนะครับ ใหญ่ครับผม ใหญ่กว่ารังรังโน้นหน่อยนึงนะครับ สูงก็พอกันนะครับผม
รังนู้นสูงกว่าเยอะ
อ่าแต่ต้นโน้นต้นใหญ่หน่อยอันนี้ ต้นเล็กนะครับอันนี้ผมถ่ายอยู่ใต้กกนะครับผม ไปตอกทอยครับผมต้นนี้ก็ตอกทอยนะครับเป็นสะเดานะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบห้าลูกสิบหกลูกนะครับ ไปถึงโน่นก็กระดืบขึ้นได้เลยนะครับผม
ครับจะขึ้นเลยครับรังสอง ตอกทอยเหมือนรังแรกครับ แต่ต้นเล็กกว่า
สวัสดีคุณต้นครับผม อ่าเหนื่อยหน่อย <laughs> นานๆตอกนะครับเมื่อกี้ตอกฟรีไปต้นหนึ่ง พอดีเขาอีกเจ้าหนึ่งก็ห่วงนะครับคนอยู่ฟากคลองนะครับแต่ไม่ใช่เจ้าของนะครับผม อืมก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ตอกมาถึงแล้วนะครับโทษนะครับผม อันนี้ผมเหยียบลูกถอยอยู่นะครับ นู่นครับผมลูกถอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ลูกนะครับผมยืดนะครับ คือผมตอกเนี่ยจะออกจากขย่งสักหน่อยนึงนะครับผม มากับมิวสายฮานะครับนู่นนั่งซูมอยู่เมื่อกี้นะครับผม อยู่มุมป่านู่นฮะ ต้องให้มีครบติดตัวนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีครบติดตัวเนี่ย บางทีผึ้ง มันไปถึงได้นะครับ พอดีคนที่เขาปลูกผักเนี่ยเขาบอกตอนคืนนะครับไปตอมไฟแล้วก็ต่อยเขานะครับแล้วก็ลงไปต่อยเขาเก็บผักคะน้ากันนะครับผม ก็เลยต้องเอาออก มาครับสาวสาวก็แป๋งนะครับผมก็นานๆได้ออกกำลังนะครับผม <laughs> จะออกจะหอบๆสักหน่อยนึง ไม่ค่อยได้ตอกถอยเลยแล้วครับผมตั้งแต่ โอ้โหกลางปีมาเลยนะครับผมกลางปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ชุดที่ไปเชียงใหม่มานะครับผมก็ ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่เลยนะครับเพิ่งสูงนะหาตาต่ำๆอะไรเงี้ยแต่ก็พอได้ปีนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เชือกต้องพกเสมอนะครับน้องๆเวลาตีผึ้งบางที่เนี่ยน้ำจะดีนะครับ คือมันหนักเราสะพายลงไม่ไหวนะฮะ อันนี้ถังสะอาดครับผมเดี๋ยวจะต้องจุดครบตั้งแต่ครบที่ผมจะขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับต้องจุดเลยครับน้องๆเพราะว่า กระดืบไปก็ถึงผึ้งเลยนะครับผมมัวจะกระดืบไปพักมันจะลำบาก ก็คือต้องจุดตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับผม แต่ถ้ากระดืบไปเลยไม่ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเพราะช่วงนี้ป่าป่ามันเขียวแล้วพูดง่ายๆนะครับ คือฝนฝนมาบ่อยเนี่ย ป่าเขียวอะไรเงี้ยทั้งมิมทั้งมดสังเกตเราไปยืนใต้กกเนี่ยมดยังกัดนะครับผม ผึ้งแมลงต่างๆเหมือนกัน ผึ้งกับมิมก็ดุขึ้นนะครับบางรังนะบางรังนี่ไม่มีปีไม่คุยเลย แตกมาต่อยนะครับหรือบางรังก็ ตีนะครับขึ้นไปโบก ตอนขึ้นอย่างเงี้ยปกตินะครับพอโบกแค่นั้นแหละเต็มตัวนะครับผมมีสองประเด็นนะฮะเดี๋ยวลุ้นกันว่ารังนี้จะประเด็นไหนหรือไม่ทำเลยก็โอเคนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับผมในผึ้งในหน้านี้นะครับ แต่ที่สุดก็ครบนะครับผมเนี่ยทำตั้งแต่ต้นเมื่อกี้นะครับ โอ้โหนี่มัดไม่แน่นแล้วควันเป็นเตาถ่านนะครับผมแบบนี้ ผึ้งสูงผมจะมัดใหญ่นะครับผมแล้วก็ยาวนะครับเพราะว่ากันกันไว้ก่อน หนึ่งลมแรงอะไรเงี้ยเวลาตอกทอยถอนทอยเราต้องมีเผื่อไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมดเลยเนี่ยเราจะไม่มีถอนทอยนะครับสมมุติไปคนเดียวนะครับผม เราก็ไม่มีครบที่จะช่วยเราตอนถอนทอยบางทีต้องประหยัดอันนี้แน่นๆนะครับผมนะครับ มัดแน่นแน่นแน่นไปตรงเนี้ยช่วงนี้ผมจะหลวมก็คือว่าช่วงนี้จะจุดตอนแรก จะจุดเข้าผึ้งนะครับผม ให้มันควันเยอะๆอย่าใช้ไฟลุกนะครับ ถ้าใช้ไฟลุกเนี่ยมันก็ ไม่กลัวนะครับผม ใช้ควันดีกว่านะครับ ไปลุยกัน ไฟแช็กพกสองตัวน้องๆขึ้นสูงคนเดียวนะครับไม่มีคู่ขึ้น ต้องพกสองตัวนะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ ในกระเป๋ากางเกงนี่อีกตัวหนึ่ง เร่งไว้นะครับ ให้มันสู้ลมนะครับผม บางทีบางคนซื้อมาไม่ไม่เร่งมันขีดไม่ค่อยติดเน้นไทโยนะครับ ไทโยถ่านมันทนนะครับผมแล้วก็ประกายของถ่านเนี่ยมันเยอะนะ ไปลุยกัน เดี๋ยวไปเจอที่รังนะครับผมไม่ได้เอาที่สายรัด ขึ้นมานะครับขึ้นไปหนึ่งสองสองวาครึ่งนู่นผึ้งนะครับ รู้สึกหัวน้ำจะ ไม่ค่อย จัดเท่าไหร่นะครับผม ต้องลุ้นครับผมหน้านี้นะครับแต่บางที่ส่วนมากก็เบิกเลยนะครับผม ขอครับผมอ่อนจัด แต่ต้องขอนะครับมันต่อยเขานะฮะ โบกไปรอบรอบแรกต่อยนะครับผม ไปครับหัวตัดครับผม เหลวนะครับ น้ำ น้ำประดู่จะเป็นอย่างนี้นะ พอได้อยู่ครับผม ต่อยเด้อ ออกหมดเด้อโลกสวยอย่าว่ากัน ทำไม่กวนเขา กวนจัดเลยนะครับ ไม่มีก็อยู่กกนะก็เลยต้องเอาใบไม้ปกนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เอาใบไม้ปกเนี่ย ผึ้งมันจะดูดน้ำหมดนะครับผมคือคือไม่หมดแล้วก็คือเสียเป็นขวดนั่นแหละ ง่ายๆนะครับ <laughs> ก็เลยต้องเอาใบไม้ปกไว้นะฮะ ถ้าผึ้งดุก็ไม่ต้องให้ใครเข้ามาประมาณนั้น โอเคปลอดภัย ลงครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปเดี๋ยวถอดทอยลงนะครับผมเราไม่คานะครับทอย เพราะผมยังเหลือเยอะนะครับเนี่ย ถ้ามันต่อยหนักๆก็เอาเนี่ยหันมาตู้ลมให้ควันมาหาเรานะครับผมมันก็จะเบาบางนะครับ
นะครับลงแล้วนะครับ ก็ต่อทอยลงเลย แต่ลูกทอยนี่ใครสนใจสั่งซื้อก็ทักไลน์พ่อได้เลยนะครับ หรือเพจหญิงพลอยก็ได้นะครับ สิบลูกห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ
อ่ะเรียบร้อยครบไม่หมดนะครับผม เนี่ยครับตอกแล้วก็ถอนออกนะครับผมคือไม่ลึกมากเจ็บมือไม่ได้เอาถุงมือมานะครับผม เอามาแต่ไว้ที่รถนะครับเพราะเปลือกสะเดาเนี่ยมันหนานะครับผมเวลาเราปักกระแทกเข้าไปเนี่ยโอ้โหหมดเลย นี่ยางสะเดาด้วยแล้วก็ สนิมเหล็กด้วยยังไม่ได้ล้างมือนะครับเพิ่งลงมานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม เลยออกกำลังสองต้นแล้วครับผมปีนี้ เดี๋ยวยืดตัวก็โอเคละ ขึ้นก็ไม่เหนื่อยแล้วผมต้องต้องฝนบ่อยๆเหมือนมีดนะครับผมไม่ไม่ฝนก็ไม่คมครับผมสวัสดีครับ